ครับ ก็สวัสดีนักเรียน ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับครูสุพจน์ ในบทเรียนออนไลน์ นะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษาในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับ เราขึ้นหน่วยใหม่แล้วนะครับนะ ชื่อเรื่องก็คือพฤติกรรมทางเพศ นะก่อนอื่นเราก็มาดู ผังสาระการเรียนรู้กันก่อนเลยนะครับว่าในเรื่องนี้เราจะ เรียนอะไรบ้างนะครับนะก็มีอยู่3ประเด็นด้วยกันนะครับที่เราจะต้อง เรียนก็คือพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตน และความภาคภูมิใจในตนเอง นะอันนี้ก็คือรายละเอียดที่เราจะต้องเรียนข้างในนะครับก็คือความภาคภูมิใจในตนเองแล้วก็พฤติกรรม ที่เหมาะสมกับเพศของตน นะส่วนประเด็นที่2นะครับก็จะเรียนในเรื่องของมารยาททางสังคม ที่เหมาะสมกับกาลเทศะ นะ เราก็จะพูดถึงเรื่องของการพูด กิริยาท่าทางและก็การเล่น นะนี่คือรายละเอียดนะครับนะ ต่อไปมาดูประเด็นที่3นะครับก็คือเรื่องของความสำคัญของเพื่อน นะเราก็จะมาเรียนว่า คุณค่าของการมีเพื่อนเนี่ยสำคัญยังไง นะครับแล้วก็การปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดี นะเราควรจะปฏิบัติอย่างไร นะนี่คือรายละเอียดที่เราต้องเรียนนะครับทั้งหมดนะ และ สำหรับในวันนี้นะครับคุณครูก็จะมา พูดถึงเรื่องของความภาคภูมิใจในตนเองก่อน นะครับนะแล้วก็ พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนนี่ก็จะเกริ่น นะให้ฟังนิดนึงนะครับแต่วันนี้จะเน้นเรื่องของความภาคภูมิใจ ในตนเอง นะครับ ทีนี้ เรามาดูพฤติกรรม ในรูปนี้นะครับนะ พฤติกรรมในรูปนี้นะครับเป็นอย่างไร นะก็ เด็กนักเรียนกำลังจัดหนังสือเรียนนะครับ ตามชั้น วางหนังสือใช่ไหมครับก็มีคำถามว่าถ้านักเรียนเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในภาพ นักเรียนจะช่วยเหลือทำอะไร และรู้สึกอย่างไร ที่ได้ทำงานนั้น นะอันนี้ก็นักเรียนก็ตอบเลยนะ ก็ไม่มีผิด ไม่มีถูกนะครับมันอยู่ที่ความ รู้สึกนะครับนะนักเรียนก็ตอบได้หมดเลยนะครับนะ มนุษย์อาจจะมีความแตกต่างกันทางด้านร่างกายนะครับนะบางคนก็อ้วนบางคนก็ผอม นะบางคนตัวดำตัวขาวก็แตกต่างกันใช่ไหมครับบางคนตัวสูง บางคนตัวเตี้ย นะ แต่เขาบอกว่ายังมีการกระทำหรือการแสดงออกอีกนะครับที่เรียกว่า พฤติกรรมนะไอ้คำนี้อ่านว่าพฤติกรรมนะครับนะ ก็แตกต่างกันด้วย นะครับเพราะพฤติกรรมแต่ละคนเนี่ยก็ จะแตกต่างกันจากที่นักเรียนเห็น ในห้องเรียนใช่ไหมครับเวลาเราเรียนเนี่ยเพื่อนของเราก็จะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันนะบางคนก็นั่งนิ่งๆนะตั้งใจเรียนหนังสือบางคนก็อยู่ไม่นิ่งใช่ไหมครับใช่ไหม อยู่นิ่งไม่ได้ต้องเดินไปเดินมานะ บางคนชอบทำไมครับเล่นกีฬา บางคน ก็ไม่ชอบเล่นนะครับชอบเล่น สิ่งที่ไม่ต้องใช้กำลังมากเห็นไหมความแตกต่างก็ แตกต่างกันไปใช่ไหมครับนะพฤติกรรมแตกต่างกันไป นะและสำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะมี คลิปความรู้ นะดีๆมาฝากนักเรียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความภาคภูมิใจในตนเอง นะครับแล้วก็จะรวมไปถึง เรื่องของลักษณะ ทางเพศด้วยนะครับนะ ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป ชมคลิปพร้อมกันเลยนะครับ
ความภาคภูมิใจในตนเอง ทุกคนต่างมีความสำคัญตามบทบาทและหน้าที่ของตนเองตามที่ได้รับมอบหมาย จึงควรสร้างความภาคภูมิใจในตนเองด้วยการปฏิบัติตนดังนี้ค่ะ 1. ตั้งใจเรียนหนังสือ 2. เป็นเด็กดีเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ครูอาจารย์ เมื่อเกิดความภาคภูมิใจในตนเองจะทำให้เกิดความรักและเห็นคุณค่าของตนเองทำให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะคะ ลักษณะความแตกต่างระหว่างเพศชายและเพศหญิง มาดูความแตกต่างระหว่างเพศชายและเพศหญิงกันนะคะ เพศชายและเพศหญิงมีความแตกต่างกันในหลายๆด้าน ดังนี้นะคะ นี่คือลักษณะภายนอกและการแต่งกายของเด็กชาย และนี่นะคะ ลักษณะภายนอกและการแต่งกายของเด็กหญิง เพศชาย ด้านร่างกาย มีกล้ามเนื้อและกระดูกแข็งแรง ไว้ผมสั้น เสียงทุ้มใหญ่ สวมกางเกงนะคะ เพศหญิง ด้านร่างกาย หน้าตาสวยงาม น่ารัก เส้นผมจะอ่อนนุ่ม ยาวกว่าเด็กชาย เสียงแหลมใส สวมกระโปรง ชอบใส่เครื่องประดับ เช่น กำไล โบติดผม และอื่นๆนะคะ มาดูด้านอารมณ์ของเพศชายกันบ้างนะคะ แสดงอารมณ์ออกมาอย่างชัดเจน เช่น โกรธเมื่อพ่อแม่ดุ ต้องการเป็นที่ยอมรับของบุคคลอื่น เช่น ต้องการคำชมเชยจากครูหรือผู้ใหญ่ ชอบเอาชนะ เช่น ต้องการชนะเมื่อเล่นกับเพื่อนนะคะ ต่อมามาดูด้านอารมณ์ของเพศหญิงกันบ้างนะคะ อารมณ์อ่อนไหวกว่าเด็กผู้ชาย ใจเย็นไม่โกรธง่าย อ่อนโยนและไม่แสดงอาการโกรธออกมาภายนอก เด็กผู้ชายพูดลงท้ายด้วยครับ เด็กผู้หญิงพูดลงท้ายด้วยค่ะ เรามาดูลักษณะด้านนิสัยกันบ้างนะคะ เพศชาย ด้านลักษณะนิสัย ชอบการแข่งขัน พูดลงท้ายด้วยครับ หรือครับผม ชอบเล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมที่ต้องใช้กำลังมาก เช่น ปีนต้นไม้ เล่นฟุตบอล เป็นต้นนะคะ เพศหญิง ด้านลักษณะนิสัย อดทน ละเอียดอ่อน รอบคอบ พูดลงท้ายด้วยค่ะ คะ หรือขา ชอบเล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมที่ใช้กำลังน้อย เช่น เล่นตุ๊กตา กระโดดยาง เป็นต้นนะคะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความภาคภูมิใจในตนเองซึ่งครูจะพูดในวันนี้นะครับแล้วก็ เกี่ยวกับพฤติกรรมลักษณะนิสัย นะของเพศ หญิงและเพศชายนะครับนะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาสรุป เรื่องของความภาคภูมิใจในตนเองให้กับนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง นะครับ มาดูนะครับ นะข้อที่1เขาบอกว่า มีภาวะ ผู้นำสามารถช่วยเหลือตนเองได้ นะในข้อนี้ถ้าเกิดเราเป็นผู้นำแล้วเราช่วยเหลือตัวเองได้เราก็จะเกิด ทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจในตนเองได้นะครับ สำหรับข้อที่2นะสามารถทำงานต่างๆได้ ตามกำลังของตน นะก็จะคล้ายกับข้อ1นะครับคือสามารถทำงาน ด้วยตัวเองได้นะครับก็จะภาคภูมิใจ นะส่วนข้อที่3นะครับนะมีจิตใจที่เข้มแข็ง หนักแน่น มีความกล้าหาญและอดทน นะ บางคนเป็นนักกีฬานะครับมีความเข้มแข็งมีความกล้าหาญนะมีความอดทนนะเราก็จะมีความภูมิใจในตัวเองได้นะครับนะ ต่อไปข้อที่4เป็นผู้ที่คอยดูแลความเรียบร้อยภายในบ้าน เห็นไหมเวลาเรา ดูแลความเรียบร้อยในบ้านใช่ไหมพอแม่กลับมาก็ ชมเรา เราก็จะดีใจใช่ไหมครับแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจในตนเองเลย นะเราสามารถทำให้คุณแม่สบายใจแล้วก็ชมเราได้นะครับเราก็รู้สึก ภาคภูมิใจในตัวเองนะต่อไปข้อที่5เป็นผู้ที่มีกิริยามารยาทสุภาพอ่อนโยน นะ เวลาผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่ก็ทำไมครับ ชมนะโอเด็กคนนี้ลูกใคร นะพูดจามีกิริยา อ่อนโยนพูดจาสุภาพมากเลยนะเวลาชมพ่อแม่ก็ทำไมยิ้มหน้าบานเลยใช่ไหมครับ นะแล้วก็ทำให้เราภูมิใจว่านะเราทำดี นะพ่อแม่เราก็ภูมิใจ ใช่ไหม ต่อไปข้อที่6สามารถให้ความช่วยเหลือผู้อื่นได้ นะเวลาเราไป ช่วยเหลืออย่างเช่นช่วยเหลือสอนการบ้านน้องใช่ไหมครับหรือว่าสอน งานเพื่อนอะไรแบบเนี้ย เพื่อน ก็จะชมเราน้องก็จะ ให้ความเคารพนับถือเราเราก็รู้สึกภูมิใจว่าเรานี่มีคุณค่านะ สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นที่จะทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจในตนเองได้นะครับนะ ทีนี้มาดูซิว่าความภาคภูมิใจนี้มันหมายถึงอะไร นะ ความภาคภูมิใจก็คือเป็นความรู้สึก ที่ดีต่อตนเอง นะเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับนะเราถึงจะภาคภูมิใจในตัวเราถูกไหม แล้วก็เชื่อมั่น นะครับแล้วก็เห็นคุณค่าของตนเอง นะซึ่งคุณค่านั้นก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตานะครับ หรือว่าฐานะ นะแต่จะขึ้นอยู่กับ การกระทำความดีแล้วก็ สิ่งที่ทำให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น นะบางทีเรา ไม่ได้มีฐานะอะไรนะครับแต่เราสามารถที่จะภูมิใจในตัวเองได้ นะเรามีความสามารถเราสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ นะเรา มีความอดทนขยันเราก็สามารถที่จะภูมิใจในตัวเองได้นะว่าเราทำได้นะไม่จำเป็นว่าต้องรวยอย่างเดียวถึงจะมีความภาคภูมิใจ หรือรูปร่างหน้าตา นะครับ ไม่เกี่ยวนะครับนะไม่ใช่ว่าหน้าตาดีแล้วจะภูมิใจ นะครับเราอาจจะหน้าตาปานกลางหรือหน้าตาไม่ดีเท่ากับเพื่อนนะครับแต่เราก็สามารถที่จะ มีความภาคภูมิใจในตนเองได้นะครับมีความกตัญญูต่อบิดามารดาเราก็สามารถภาคภูมิใจในตัวเองได้แล้ว นะ สำหรับในวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาพูดเรื่องของความภาคภูมิใจในตนเองก่อน นะแล้วก็ เรื่องของพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศ นะครับคุณครูจะมาพูดใน คลิปหน้าอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้ลูกเนี่ยกลับไปทบทวน คลิปวิดีโอที่คุณครู ให้นักเรียนดูเมื่อครู่นี้นะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาทบทวนเรื่องของพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตน นะสำหรับวันนี้